ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เธอกำลังพยายามช่วยชีวิตด้วยการช็อคไฟฟ้าจะเป็นแฟนหนุ่มที่เธอรักอย่างสุดหัวใจ วันนี้จะเป็นวันที่เธอไม่มีวันลืม ทุกๆวินาทีเหมือนจะถูกจารึกในใจ ทั้งเจ็บปวดและลึกซึ้ง เพราะเมื่อสักครู่ สถานีดับเพลิงสิบลี้ได้รับภารกิจที่เร่งด่วนมาก เกิดอุบัติเหตุการรั่วไหลของไซยาไนด์ที่โรงงานชุบโลหะ ต้องรู้ว่าเพียงแค่ไซยาไนด์ก๊าซ หกสิบ มิลลิกรัม ก็สามารถฆ่าคนได้ สถานการณ์วิกฤตมาก ตอนนั้นมีคนงานสามคนที่ได้รับพิษ ถูกส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ซ่งหยาและทีมงานรีบไปยังสถานที่เกิดเหตุ ทุกคนไม่กล้าผ่อนคลายแม้แต่นิดเดียว เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือตามขั้นตอนที่กำหนดทันที ซ่งเยี่ยนนำหน้า สวมชุดป้องกันแล้ววิ่งเข้าไปในพื้นที่อันตรายที่เต็มไปด้วยก๊าซพิษ ในระหว่างการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เขาตั้งใจตรวจสอบแหล่งรั่ว แต่เขาไม่ทัน ฉีกขาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สารพิษที่ร้ายแรงนั้นก็แทรกซึมเข้าไป โดยไม่มีเสียงใดๆ เลย เมื่อทำภารกิจเสร็จออกมา ซ่งเหยียนรู้สึกเวียนหัวเป็นครั้งแรก จากนั้นความรู้สึกไม่สบายเริ่มแผ่ไปทั่วร่างกาย เขายังไม่ทันบอกทีม เขาก็ล้มลงไปหมดสติบนพื้น ทีมงานเห็นเหตุการณ์ต่างตกใจสุดขีด รีบพาเขาขึ้นรถพยาบาล รีบร้อนเหมือนในความฝันพาไปโรงพยาบาล และที่โรงพยาบาล สามคนงานที่ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล สุดท้ายก็ไม่สามารถรอดชีวิตได้ หมอพยายามสุดความสามารถ แต่ก็ยังไม่สามารถช่วยได้ เพราะพิษของไซยาไนด์มันรุนแรงเกินไป เมื่อติดแล้ว การแย่งชิงชีวิตจากยมทูตนั้นยากเหลือเกิน จากนั้นเสวตฉินก็ยังคงทำงานต่อไปอย่างขมักเขม้น เมื่อได้ยินว่าผู้ที่ได้รับสารพิษครั้งนี้เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีคืบคลานเข้ามาในใจ เธอก็เร่งฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว วิ่งไปทางประตู จนกระทั่งเธอได้รับรถเปล เมื่อเห็นคนที่นอนอยู่บนเปล สิ่งที่สู้ฉินไม่อยากเห็นที่สุดก็เกิดขึ้น คนที่นอนอยู่นั้นคือซ่งเยี่ยน สีหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นซีดเผือดในทันที ดวงตาของเธอแดงก่ำขึ้นมาทันที สู้ฉินใจร้อนมาก เธอไม่กล้าละสายตาจากเครื่องวัดคลื่นหัวใจ มือทั้งสองสั่นไม่หยุด เธอบังคับตัวเองให้สงบลง เริ่มทำการปั๊มหัวใจให้กับซ่งเยี่ยน ห้องหัวหน้าทีมช็อคไฟฟ้า เครื่องกระตุกหัวใจ สู้ชินทำการจัดการไปพร้อมๆกับนั้น เสียงของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป สองร้อย จูลครั้งแรก หลังจากช็อตไฟฟ้าครั้งแรก เธอก็รีบทำ ซี พี อาร์ ต่อ แต่กลับพบว่าซ่งเยี่ยนยังคงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ สองร้อย จูลครั้งที่สาม เสียงของอวีชินเริ่มสั่นอย่างแรง น้ำตาคลอเบ้า เธอหวั่นกลัวเหลือเกินที่จะต้องสูญเสียเขาไป ผู้ชายที่เธอรักอย่างสุดหัวใจ เธอกัดฟันต่อสู้และกดดันต่อไปอย่างสุดความสามารถ พร้อมกับจ้องมองที่เครื่องตรวจจับอย่างไม่ละสายตา อารมณ์ของเธอกำลังจะพังทลาย น้ำตาหยดรินไม่หยุดไหล หยดลงบนร่างของซ่งหยาง ในช่วงเวลาที่สำคัญเสี่ยงตาย เครื่องตรวจจับมีการเปลี่ยนแปลง หัวหน้ากลุ่มกลับสู่จังหวะการเต้นของหัวใจปกติ ร่างกายของเสี่ยวชินอ่อนยวบลง ทรุดตัวลงข้างเตียงราวกับปลดปล่อยความกดดัน ดวงตาของเธอยังคงจ้องมองซ่งเยี่ยนอย่างไม่คลาย ใบหน้ายังคงเปื้อนคราบน้ำตาที่ยังไม่แห้ง ถึงแม้ซ่งเยี่ยนจะพ้นจากอันตรายไปชั่วคราวแล้ว แต่ความรู้สึกตึงเครียดและหวาดกลัวในใจของเสี่ยวชิน ก็ยังคงสงบลงไม่ได้ โชคดีที่หลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว ซ่งเยี่ยนรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดซ่งเยี่ยนที่ฟื้นขึ้นมา มองดูเสวียชินที่เฝ้าอยู่ข้างเตียง ด้วยความรู้สึกผิดอย่างมาก ยื่นมือออกไปเพื่อจะจับมือเสวียชิน แต่เสวียชินกลับปัดมือเขาออกด้วยความโกรธ ใครกันที่บอกว่า ร่างกายยังไม่ฟื้นตัวดี ไม่ต้องไปทำงานแนวหน้า ใครกันที่บอกว่า จะระวัง จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซื่อชิน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดเธอ ฉันไม่อยากให้เธอพูดขอโทษ เธอก็ไม่ได้ทำผิดกับฉัน สิ่งที่ฉันต้องการคือความปลอดภัยของคุณ หลังจากผ่านไปสักพัก ซูซินค่อยๆ ปรับอารมณ์แล้วมองเขา คุณเคยคิดไหม ที่จะเปลี่ยนงาน ซงเหยียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง กำลังจะพูด แต่ซูซินก็ขัดเขาก่อน ช่างเถอะ ตอนนี้เป็นเวลาทำงาน กลับไปค่อยคุยกัน ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวังและความลังเล ในใจเธอรู้ดีว่าซ่งเย่รักงานนี้มาก แต่เธอก็กลัวที่จะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ต้องวิตกกังวลแบบนี้อีก ฉันเป็นคนแบบนี้ ก็ไม่ใช่สิ่งที่สูงส่งอะไร ฉันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้ง ฉันแค่คนเห็นแก่ตัว ฉันไม่อยากให้เธอเป็นฮีโร่ ตาของซื่อชินเต็มไปด้วยความเสียใจและความไร้หนทาง เธอกลัวจริงๆ กลัวว่าวันหนึ่งซงเหยียนจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก สถานการณ์ที่เป็นอันตรายถึงชีวิต และเขาก็ทำได้แค่ยืนอยู่ข้างๆอย่างหมดหนทาง เห็นแฟนสาวเสียใจขนาดนี้ ใจของซ่งหยานก็รู้สึกเหมือนถูกบีบ แต่ในตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ ก็แค่ยื่นมือออกไปกอดเธอแน่นๆ